สวัสดีครับพวกเราที่รักทุกคน ผมแวะมาทักทายในช่วง พบค่ำ แค่อยากจะ พบปะกับพวกเรา และในขณะเดียวกันก็รู้สึกถึงการ ได้อยู่กับ ความรู้สึกตัวซึ่งหมายถึงการมีสติ ที่มันเต็มไปด้วยความ สงบความสุข การใช้ชีวิต ในแต่ละวันปฏิเสธไม่ได้ว่าพวกเรามักจะโดนบททดสอบ เรื่องราวมากมายที่มันเข้ามากระแทกกระทัน เข้ามาเป็นบททดสอบให้เราได้เรียนรู้ชีวิตของเราทุกๆวัน วันนี้ก็คงไม่ได้แตกต่างกัน ชีวิตที่เราไม่ได้มีเพียงแค่ลมหายใจ แต่เป็นชีวิตที่เรากำลังรู้สึกถึงความเป็นชีวิต ซึ่งมันกำลัง พลุ่งพล่าน อยู่ในลมหายใจอยู่ในเลือดเนื้อชีวิตของเรา ร่างกายที่ประกอบด้วย อะตอม หรือเซลล์นับล้านล้านเซลล์ ที่มันร้อยเรียงและถักทอเป็นชีวิตที่งดงาม มันทำให้เรา รู้สึกถึงคุณค่า ของการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ใช่ไหมล่ะ เป็นความรู้สึก ของหัวใจที่ทรงพลัง เป็นความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะใช้ชีวิต ทุกๆลมหายใจ ด้วยความรัก หรือด้วยความ งดงาม มันมีความหมายเสมอ สำหรับการรู้สึกตัวหรือการตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะ ค้นพบ ความหมายและคุณค่าของความเป็นมนุษย์ มนุษย์ที่ค้นพบ ความรู้สึก ของการมีชีวิต ตัวเราเองก็ไม่ได้แตกต่าง ไปกว่าคนอื่นไม่ได้วิเศษวิโสไปกว่าใคร และในขณะเดียวกันเราก็มีข้อบกพร่อง มีความผิดพลาด มีความล้มเหลว และเราก็แสวงหา หรือค้นพบความสำเร็จไปพร้อมๆกัน แพ้บ้างชนะบ้าง ดีใจบ้าง เสียใจบ้าง สุข บ้างหรือทุกข์บ้างเป็นเรื่องธรรมดา ตอนนี้ผมคิดว่าเรา fulfill กับชีวิตนิดนึง ในเวลาสั้นๆของการเชื่อมต่อสัญญาณพิเศษในวันนี้ ฟีลกับชีวิตว่ามันเป็นไปด้วยความ น่าจะเป็นหรือความเป็นไปได้ อย่างน้อยผมก็รู้สึกว่าผมได้ เชื่อมต่อกับพวกเรา ได้ไลฟ์ ได้สื่อสารกับตัวเอง ได้รู้สึกกับชีวิต ได้ตระหนักรู้กับความเป็นมนุษย์ ซึ่งทำให้ผมคิดว่ามันมีคุณค่าและความหมายสำหรับผมทุกๆลมหายใจ สบายๆหายใจเข้าลึกๆผ่อนคลายตัวเองและรู้สึกสงบ เวิร์กช็อปเล็กๆนี้เป็นการ ตั้งรหัสลับของความรู้สึกตัวของการมีสติ เป็นการทำสมาธิแบบง่ายๆสมาธิลืมตา หรือว่า Active Meditation ซึ่งออโชเคยบอกว่าตอนที่เราตื่นขึ้นมา มันไม่ได้หมายถึงแค่การลืมตาแต่มันหมายถึงความรู้สึกของการมีชีวิตอยู่อย่าง ลึกซึ้ง เต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา เราจะต้องเอาใจใส่ตัวเองมากขึ้น ใช่ไหมล่ะ เราจะต้อง นับถือตัวเองให้ได้มากขึ้น นั่นหมายถึงการไว้วางใจตัวเองหมายถึงชีวิตที่เราจะต้องไม่ กระเสือกกระสนหรือดิ้นรนมากเกินไป
ความสุข
ในขณะเดียวกันเราก็ต้องไม่เป็นคนที่
โชค
ฟุ้งซ่าน หรือว่าวุ่นวายกับ
ร่ำรวย
ความคิด
มหาศาล
จนกลายเป็นคนที่ดูยุ่งเหยิง หรือว่าวุ่นไปซะทุกเรื่อง
แรง
วันนี้ตั้งสติ สงบสยบเคลื่อนไหว
หลับ
ยิ้มเพื่อตอบใจตัวเองให้ได้ว่า
ปรารถนา
เราจะต้องอ่อนโยนให้มากขึ้น สื่อสารกับตัวเองให้มากขึ้น
รัก
เราจะต้องใจเย็น ให้มากขึ้น
สำเร็จง่ายและ
เหมือนคำพูดที่เขาบอกว่าอยู่ให้เป็นเย็นให้ได้
ประชา
ต้องสงบสยบเคลื่อนไหว มองโลกในแบบของคนที่ไม่
รอบ
เคร่งเครียดจริงจัง จนกลายเป็นคนที่ดู
สร้างมหา
กดดันจนกลายเป็นคนที่ดู
บัน
เงอะงะ หรือว่าฟุ้งซ่าน โดยไม่รู้ตัว
สารใจ
อย่าปล่อยให้โลกมาเปลี่ยนเรา วันนี้เราทุกคน มีหน้าที่ที่จะเปลี่ยนตัวเอง มีหน้าที่ที่จะลุกขึ้นมา
สงบ
ลิขิตชะตาชีวิตของคุณ ลุกขึ้นมาลิขิตชะตาชีวิตของคุณ เหมือนที่ผมกำลังรู้สึกกับชีวิตอย่างแท้จริง
ภว
ไม่ต้องดีที่สุดไม่ต้องเหนือกว่าคนอื่น ไม่ต้องวิเศษกว่าใคร ไม่ต้องโชว์ไม่ต้องอวด แต่ใช้ชีวิตด้วยความอ่อนโยนด้วยความถ่อมตัวนั่นคือสิ่งที่ผมมักจะ สื่อสาร กับตัวเองอยู่เสมอ ด้วยความรักด้วยความเคารพ ผมแค่รู้สึกว่าชีวิตมันเจ๋งมาก ตอนที่เรา ลดละความอวดดี ตอนที่เรายอมจำนนกับความไม่รู้ ตอนที่เราพร้อมที่จะลุกขึ้นมาตื่นรู้และเบิกบานที่เราเรียกว่า wake up อันเป็นที่มาของหนังสือที่ชื่อ Wake Up Infinity คู่มือ การถอดรหัสหรือการปลดล็อกทางจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดของผมที่จะเปิดตัวพร้อมกับโปรแกรมพิเศษในการ Wake Up Infinity Booster เป็นการกระตุ้นการเชื่อมต่อเซลล์สมอง กระตุ้นการทำงานของจิต ผ่านการ up level ผ่านการเปลี่ยนคลื่นที่เรียกว่า change by อะไร change your brain เปลี่ยนคลื่นสมองจากปกติที่เรามักจะอยู่ในความคิดประมาณ 60,000 เรื่องต่อวัน ซึ่งเป็นเรื่องซ้ำๆประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็เปลี่ยนความคิดที่จะมาโฟกัสด้วยการเปลี่ยนคลื่นสมองเป็น gamma wave ที่มีความถี่สงบมีพลังเหมือนแม่เหล็กที่มีแรงดึงดูดมหาศาล ที่จะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่าง ให้กับ จิตวิญญาณของเรามันมีพลัง ดร.โจ ดิสเพนซาบอกว่ามันเป็นการกระตุ้นการทำงานของ Super Consciousness หรือ Supernatural มันหมายถึงการค้นพบอานุภาพของฮิตอานุภาพของพระเจ้า ที่มันกำลังซาบซ่าน และมีชีวิตชีวาในตัวของเรา ความรู้สึกมีชีวิตจิตวิญญาณคือธาตุรู้ วันนี้เราแค่ปลุกตัวเองออกจากความหลับไหลเราแค่ตื่นขึ้นมาเพื่อรู้สึกกับชีวิตอย่างแท้จริง สงบสยบเคลื่อนไหวสุขุมเยือกเย็นและมีสติอยู่กับชีวิตทุกๆวันทุกๆช่วงเวลาที่เราจะต้อง ละเมียดละไม อ่อนโยน และสงบเบิกบาน มันคือเสียงแห่งความเงียบ ที่ทำให้เราเอาชนะความงี่เง่าความเงอะงะในตัวเอง ออกจากความคิดลบออกจากความ เจ้ากี้เจ้าการความ เจ้าอารมณ์ แล้วก็มาสงบสยบเคลื่อนไหว ใช้ใจที่มันว่างๆใจที่มันมีสติ แล้วเริ่มต้นที่จะเปิดสวิตช์ของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณใหม่ ด้วยหัวใจที่มันมีพลัง เหมือนผมทำงานคนเดียวเงียบๆที่ The Master Coach Academy ผมชอบช่วงเวลาที่ มันเจรไนตัวเอง มีเวลาที่จะตกผลึก แล้วก็เชื่อมกระแสจิต ด้วยการใช้ความสงบสยบความเงียบ หรือใช้ความเงียบสยบความวุ่นวายใจ แล้วใจมันก็ค่อยๆผ่องแผ้วสว่างเหมือน อัญมณีที่มันกำลังกระทบกับแสงไฟหรือแสงตะวันที่มันเจิดจ้า ที่มันงดงาม และแพรวๆด้วยแสงสีสันที่มันเจิดจรัส ชีวิตก็เช่นเดียวกัน อย่าใช้ชีวิตแบบ หลับๆตื่นๆแบบละเมอ แบบหลงเพ้อไปวันๆจนเราไม่รู้ว่าชีวิตที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นชีวิตที่มันค้นพบได้ มันตื่นได้มันรู้ได้ด้วยตัวของคุณ เพียงแค่เราต้อง บูสต์ตัวเองต้องแอคทีฟขึ้น ลุกขึ้นมาออกกำลังกาย ลุกขึ้นมาใช้ชีวิต ที่มันเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา ฟังคนอื่นให้มากขึ้น เป็นผู้ฟังที่ดีแล้วก็ไม่ไป โต้แย้งไม่ไป โต้ตอบ ไม่ไปหงุดหงิดกับใคร ยอมรับคนอื่นได้ตามที่เขาเป็น เข้าใจตัวเองได้ตามที่เราเป็น และที่สำคัญก็คือเลิก จ้องที่จะจับผิดคนอื่น เลิกที่จะคิดลบ เลิกที่จะเอา ความทุกข์มาใส่ ในสมองมายัดเยียดอารมณ์ขยะให้กับตัวเอง อันนี้คือยาอายุวัฒนะ <laughs> ยาอายุวัฒนะที่จะทำให้เรามีชีวิตชีวาทำให้เราตื่นรู้ทำให้เรามีพลังงาน ที่จะออกจาก กระดองอะไร ออกจากกระดองออกจากเปลือก ออกจากกะลา แล้วก็ใช้ชีวิตแบบคนที่ค้นพบความมหัศจรรย์ของการตื่นรู้ที่เราเรียกว่า wake up เป็นการตื่นรู้แบบสุดชีวิตสุดชีวิตซึ่งแน่นอนวันที่26วันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นการถอด implant ระบบจิต วันเดียวจบ มูลค่าของการเชื่อมต่อนี้มัน ประเมินไม่ได้ ผมเคยโค้ชคน1ชั่วโมง 100,000 บาท นะ และเคยทำโปรแกรมพิเศษให้กับ VIP ที่มาจูนกับผมในคอร์สราคานับล้าน มัน confirm ว่าความรู้เนี่ยมันมีคุณค่าเหมือนดวงอาทิตย์ที่มันเปล่งแสงสว่าง อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นในวันอาทิตย์ที่ 26 มกราคมนี้ คือการเปิดรหัสเปิดสวิตช์วงจรของ Wake Up Infinity Booster ตื่นรู้แบบสุดขีดตื่นรู้แบบสุดชีวิต แล้วก็ค้นพบ จิตวิญญาณที่มันหลับไหล แล้วปลุกมันให้ตื่นขึ้น เพื่อที่จะใช้ชีวิตให้มันจึ้งไปเลยบนโลกใบนี้ใช่ไหมล่ะ นี่คือกระบวนการของการอัปเกรด up level reboot จิต reset ระบบ หรือแม้แต่ Ascension ก้าวกระโดดไปสู่ตัวตนที่แท้จริงที่เป็น Higher Self หรือ Being โลกใหม่ที่เรากำลังเผชิญกับ บททดสอบมากมาย ที่เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเราจะใช้ชีวิตยังไง บนโลกใบนี้ถ้าเราไม่มีหลักคิดวิธีการที่มันเจ๋งที่มันเจ๋งที่มันจึ้งที่สุดนั่นคือการเอาชนะความคิด อย่าใช้ชีวิตแบบงี่เง่า อย่าใช้ชีวิตแบบคนที่ ติดกับอยู่กับอารมณ์ และหลงตัวเองจนกลายเป็นคน bias และที่สำคัญก็คือ same ใช้ชีวิตแบบพอดีพอดี ไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไป ไม่เกินบาทไม่ขาดสลึง และสุดท้ายก็คือมองเห็นโลกตามความเป็นจริงของมัน อย่าไปเปลี่ยนคนอื่น อย่าไปเปลี่ยนใครบนโลกใบนี้ หน้าที่ของคุณก็คือเปลี่ยนตัวเอง เอาชนะชะตากรรมของคุณ ด้วยการลุกขึ้นมายิ้มเยาะโชคชะตา เอาชนะความผิดพลาดของคุณ ด้วยการลุกขึ้นมาสำเร็จให้โลกจดจำเอาชนะความ คิดของตัวเอง ด้วยการค้นพบ กระบวนการที่สุดยอดที่สุดที่เหนือกว่านั่นก็คือการ Warp Experience ประสบการณ์ที่ทำให้คลื่นสมองของเราเนี่ยมันเกิดการ up level ไปสู่ Gamma Wave และช่วงที่คลื่นสมองของเราเข้าสู่ Gamma Wave เนี่ยเราจะเกิดกระบวนการที่เราเรียกว่ามองเห็นโลกใหม่ ในแบบของคนที่ไม่ติดกับ อยู่กับ ความคิดเก่าที่ทำให้เราด้อยค่าตัวเอง หลงตัวเอง คิดลบอยู่เรื่อยๆ และสุดท้ายเราก็มักจะไม่เคยเห็นใคร ที่ดีกว่าเรา เราดีอยู่คนเดียว เราเหนือกว่าคนอื่น เราไม่ได้เคยได้รับโอกาส แล้วเราก็สุดท้ายเราก็ผิดหวังแล้วด้อยค่าตัวเองโดยไม่รู้ตัว สิ่งนี้จะไม่มีวันเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ เพราะคุณได้ up level วันอาทิตย์ที่ 26 มกราคมนี้ อาทิตย์หน้าเราจะมา up level กันแบบสุดขีดด้วยการ booster ทางจิตวิญญาณที่เราเรียกว่า Wake Up Infinity การตื่นรู้ของความตื่นรู้ของมนุษย์พันธุ์ใหม่นะที่กำลังค้นพบจิตสำนึกที่สูงสุดที่เราเรียกว่า Supernatural นั่นเอง ผมตื่นเต้นมาก ที่จะได้รับโอกาสนี้ในการแบ่งปันประสบการณ์ให้กับพวกเราทุกคน แล้วรู้สึก เป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่จะได้ถ่ายทอดความได้รับของกระบวนการที่เราเรียกว่า Warp Coach ซึ่งเป็นฟิสิกส์ควอนตัม ทางจิตวิญญาณ ที่ทำให้เราสามารถถอด implant หรือรหัสลับของมนุษย์พันธุ์ใหม่ได้ ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน ก็สามารถมาลงทะเบียนด่วนได้ ท่านจะได้รับหนังสือ Wake Up Infinity หนากว่า 660 หน้า พร้อมกับชุดปฏิบัติการ ของการโปรแกรมจิต ที่มีมูลค่า นับหมื่น หรือประเมินราคาไม่ได้ รวมทั้งได้จูนกับผมตัวเป็นๆที่ The Master Coach Academy ในวันอาทิตย์ที่ 26 มกราคมนี้ แน่นอนอย่าเชื่อ จนกว่าท่านจะพิสูจน์ได้ว่าท่านได้ค้นพบหนทางที่ยอดเยี่ยมที่สุด อย่าเชื่อจนกว่าเราจะได้เห็นคุณค่าของสิ่งที่เราได้รับ และที่สำคัญคือคุณจะต้องพิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง เพราะนี่คือ mission ภารกิจที่สำคัญที่สุดของการค้นพบชีวิตและจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ผมรอคอยพวกเราด้วยความตื่นเต้น และพร้อมที่จะ ถ่ายทอดสุดยอดประสบการณ์ที่ผมได้เรียนรู้มาทั้งชีวิตให้กับพวกเรา แล้วพบกับผมนะครับ ส่วนท่านที่จะมาพบกับผมส่วนตัวเป็นการโค้ช นะเป็นการถอดรหัส one by one ตัวต่อตัวที่ The Master Coach Academy หรือจะเชิญผมไปโค้ชทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นที่อังกฤษ แคนาดา ฝรั่งเศส เยอรมัน ทุกประเทศในโลก ผมก็พร้อมจะเดินทางมีติดต่อมาแล้วที่ฝรั่งเศสที่อังกฤษ ที่ออสเตรเลีย ท่านพวกเราพร้อมที่จะ ให้ผมไปโค้ชที่บ้านใน ในระบบปฏิบัติการที่เรียกว่า Warp Code at Home จะเป็นที่เชียงใหม่แม่ฮ่องสอน ขอนแก่น อุบลราชธานี ชุมพร สุราษฎร์ธานี หรือปัตตานีหรือยะลา หรือแม้แต่ ทุกภูมิภาคของประเทศไทยและทั่วโลก ผมก็พร้อมที่จะเดินทางพบกับพวกเราโดยตรง และผมเชื่อว่า นี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด ที่เราจะ ค้นพบ ตัวเองอย่างแท้จริง ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ